สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าแนวทางนี้แอลเด่นว่าซั่นพี่น้องเด่นบนมาตัวเนาะจ้า2กับ3 2กับ3มาตัวว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอันแอลเด่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกอนเกมว่าซั่นพี่น้องขนมไทยเนาะ759ว่าซั่น75 79และ59เนาะค่ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้พี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวแค้นๆงวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นให้มาอยู่ที่9เนาะจ้ะงวดนี้ให้3ว่าซั่นพี่น้อง3อีหยังดีล่ะค่ะพี่น้องคะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะมักตัวใดก็ค่อยจวดคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่อยพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้5 6 7เพิ่นเด่น6กับ7นะคะเด่น6และ7เนาะมักก็ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ท่านใดค่อยพิจารณาเด้อค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขทับมือเด่นล่างเพิ่นบอกว่าเลขเด่นล่างอยู่ที่07 56 52และ57มักกะพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 3 ตัวเนาะ คือแล้ว 179 มาทั้ง 7 ทั้ง 9 เด้อพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 280 280 มาโตสั่น มาได้ 1 ถึง 2 ตัวเนาะพี่น้องเนาะ มากับคอยจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาได้บนล่างว่าสั่น สุขอยู่ที่ใจเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วมา 6 กับ 7 6 บน 7 ล่างเนาะจ้ะ งวดนี้ 901 901 มาโตว่าสั่นพี่น้อง เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะ เด่นมาได้บนล่าง 8 กับ 9 ว่าสั่น งวดนี้ 8 กับ 9 มาตัวว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดคุณชายนะพี่น้องค่ะ หลักร้อยนะ งวดที่แล้วหลักร้อยให้หด งวดให้หดสัตว์ งวดที่แล้วหลักร้อยให้ 6 พี่น้อง แอดคุณชายงวดนี้ให้ 5 นะคะ หามาหลักร้อยพี่น้อง มีตัวใดจวดจาดใส่หา เอาหาไปยืนหลักร้อยได้เลยเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดคุณชายเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเลขเด่นบนว่าซั่น งวดที่แล้วเด่น 0 มา 03 งวดนี้เด่น 6 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางคนเสราะกาวหลักร้อยเนาะพี่น้อง หลักร้อยงวดที่แล้วเข้า 6 งวดนี้ 257 ชนกับแอดคุณชายอยู่ที่ 5 ได้พี่น้อง ชนกับคนแอดคุณชายอยู่ที่ 5 เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางตำไทยคนเสราะกาวนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดนาพี่น้อง แอดนากับยายไพดับคนละโตเด้องวดนี้ เด่นล่างแอดนาชุดเต็มแคปหน้าจอ สำหรับเลขดับแอดนางวดนี้ดับ 6 ล่างนะคะพี่น้องคะ ดับ 6 ล่างเด้อพี่น้องเด้อ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าต่องวดเลยว่าซั่น 95% สูตร 2 ตัวล่างว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 97 เนาะ งวดนี้ 90 91 ว่าซั่น ตัวเด่นนะพี่น้อง 4041 กับ 70 เป็นตัวกันนะคะพี่น้องคะ 70 71 ตัวกัน รุ่น 90 กับ 91 ข้างล่างพะนะ อันนี้คือแนวทางล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเข้า 79 ตรงเลยเนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ไว้ถ้าเบิ่งงวดหน้า คันพี่น้องบ่จวดงวดนี้ จวดงวดหน้าไว้แต่เป็นตาเบิ่งเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าท้ายรางวัลที่ 1 ว่าซั่น 795 ว่าซั่นพี่น้องจ้า 97 95 และ 75 แนวทางของแอดกลมเนาะ มักกะพิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเมืองราชเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้า 97 เนาะค่ะ งวดนี้เด่น 9 กับ 0 96 97 98 99 90 91 06 07 08 09 00 01 ชุดวินแคปหน้าจอสำหรับแนวทางหนุ่มเมืองราชเนาะ ไผมักแนวทางหนุ่มเมืองราชก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะ เด่น 10 ล่างอยู่ที่ 0 ว่าสั่นพี่น้อง 2 ตัวล่างอยู่ที่ 00 02 03 04 07 และ 08 แนวทางของแอดชวโรจน์เนาะพี่น้องเนาะ ว่าทำไมปวดหัวเข่า ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางบัวคำศรี แอดบัวคำศรีบอกว่า 07 057 390 เนาะจ้ะ สองตัวอยู่ที่ 57 90 01 และ 81 นะคะ พี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงแป้นเนาะ ลุงแป้นบอกว่า 875 57 02 84 76 ถ่าย 3 ตัวก็ที่ 554 และ 019 นะคะ พี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคมให้ไวว่าซั่นพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 548 027 เนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ถ้าสองตัวนี้มาก็มาพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับ ดับสนิทมิตรสหายเลยว่าซั่น 16 มีนา ดับล่าง แอดนาคิโนอยู่ที่ดับเก้า มาครบล่าง มาครบล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ดับล่าง มาครบอยู่แล้ว ท่านเก้าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่พี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ พี่น้องของมาหลายเด้สูตรนี้ เพิ่นอาจจะมีตัวเด่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีตัวเด่นก็ได้เนาะค่ะ อาจจะมีตัวเด่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนว่าซั่น 10 หน่วยบน 8901 ดับ 10 หน่วยอยู่ที่ 0 ก็แสดงว่าเหลืออยู่ที่ 891 นะคะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้นะคะพี่น้องคะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เฮาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขวิ่งชัยนาทพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าวิ่ง 2 กับ 3 เจาะ 3 โต แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 939 930 929 920 139 130 129 และ 120 เลขวิ่งชัยนาทเนาะพี่น้องเนาะ ไผมากกระจวดจาดได้ค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า